เจอกันอีกแล้วค่ะกับปลายขวัญทีมงานบริษัท verymwl นะคะ วันนี้มาน้องมาแนะพาน้องมาแนะนำด้วย ชื่อว่า
สวัสดีค่ะ ชื่อปิ่นค่ะ จากบริษัท verymwl ค่ะ
ค่ะคลิปนี้เราจะมาบอกข้อสงสัยสำหรับคุณลูกค้าที่ถามกันมาเยอะๆเลย ว่าสามารถสั่งซื้อเซรั่มแมวดำหรือเซรั่มหน้าเรียวเนี่ยได้ที่ไหนบ้าง แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นร้านตัวแทนการจัดจำหน่ายเนี่ยมีเอกลักษณ์อะไรเฉพาะตัวบ้าง วันนี้เราสองคนมาบอกใช่ปะอ่ะอันดับแรกเลยอะไรน้องปิ่นแนะนำเลย
ค่ะ ค่ะตัวแทนจำหน่ายนะคะ ตอนนี้ก็มีนี่เลยสัญลักษณ์ให้เห็นชัดๆกันเลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือ
ค่ะ
Big Box ค่ะเป็น
ค่ะ
Big Box ของเซรั่มแมวดำนั่นเอง ก็คือเป็นสังเกตได้จากอันนี้เลยนะ สามารถเข้าไปซื้อได้เลยค่ะถ้าเกิดเห็นอันนี้แล้วก็โอเค
อ่า
ตัวแทนจำหน่ายของเราแน่นอนค่ะ
ค่ะอ่า อันนี้คือหนึ่งเอกลักษณ์เด่นๆเลยสำหรับ
ใช่
ตัวแทนการจัดจำหน่ายเป็น Big Box นะคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็สำหรับสื่อออนไลน์ต่างๆ
ค่ะ
ที่บอกว่าสามารถเข้าถึง verymwl หรือเซรั่มแมวดาว ก็จะมี สี่ ช่องทางค่ะ จะเป็น line สามารถที่จะสั่งซื้อได้โดยตรงกับ verymwl แล้วก็ เอ็ม ดับเบิลยู แอล Shop นะคะ ส่วน Instagram แนะนำเลยเป็น verymwl เช่นเดียวกันเนาะ รวมไปถึง socialcam คนที่เล่นอยู่แล้วค่ะ แอดค่ะ verymwl Shop แต่บอกไว้ก่อนว่า socialcam เนี่ยเราจะมีเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้แหละที่เราสองคนอัดด้วยกันนะคะมาร่วมสนุกกันได้เราใช่มีกิจกรรมดีๆมากมาย
ค่ะ มีกิจกรรมดีๆมากมาย
แล้วก็ท้ายคลิปเนี่ยเราก็มีของมาแจกให้กับเพื่อนๆด้วยค่ะและช่องทางสุดท้ายสำหรับ
แจก ใช่ค่ะ
Facebook ค่ะ แอดเข้ามาได้เป็น เอ็ม ดับเบิลยู แอล Shop ตัวนี้สามารถเข้ามาดูในเรื่องของตัวสินค้าว่ามีการจัดจำหน่ายสินค้าอะไรบ้าง โปรโมชั่นอะไรบ้าง เราก็จะโพสต์ให้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น line Instagram socialcam Facebook ค่ะ อันนี้คือช่องทางสื่อออนไลน์นะคะ
มีให้ดูชัดๆเลยดีกว่าเดี๋ยวจะไม่เห็นกัน
โอเค อ่า นี่นะคะ ค่ะ โอเค ถ้างั้นวันนี้ก็คงจะหายข้อข้องใจกันหมดแล้วแหละสำหรับช่องทางการจัดจำหน่ายแล้วก็จุดเด่นนะคะ โอเค วันนี้เราไปกันแล้วสองคน ขอตัวละค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกัน
ย